สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Aurora Betta อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อเปลี่ยนน้ำลูกปลากัดครั้งแรกตอนอายุกี่วันนะครับ สำหรับตัวผมแล้วนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายน้ำลูกปลานะครับ ที่มีอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีขนาดตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่าเหมาะสมและแข็งแรงพอที่จะทำการถ่ายน้ำนะครับ ซึ่งการถ่ายน้ำเนี่ยก็จะทำให้ลูกปลานะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีมากขึ้นนะครับ สีสันของเขาเนี่ยก็จะสดใสสวยยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ คอกปลาที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ของ Black Star Copper มุกทองนะครับ ก็จะเป็นการเอาสายเลือดนะครับในคอกเนี่ยมาย้ำสายกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น F ที่หนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นปลาที่เพื่อนๆอาจจะได้ยินกันในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นสายที่ควรจะมีไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆสายสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำลูกปลานะครับ ไปแช่ในภาชนะนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เพื่อจะทำการปรับอุณหภูมิในภาชนะเก่านะครับ กับภาชนะใหม่เนี่ยให้น้ำมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ลูกปลานะครับ มีอัตราการรอดสูงนะครับ หรือไม่ตายเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ป้องกันการน็อกน้ำของลูกปลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนำไปแช่นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ สำหรับที่ผมได้ทำการแช่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการมาปล่อยลูกปลานะครับ เดี๋ยวตัดไปในช่วงของเวลานะครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็มาถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้มาปล่อยลูกปลานะครับ เวลานะครับที่เราได้แช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเพื่อนๆ เริ่มปล่อยลูกปลานะครับ ผมจะทำการค่อยๆปล่อยนะ เพราะว่าป้องกันการลูกปลานะครับ กระทบกระเทือนนะครับ <laughs> เป็นคอกที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นการพัฒนามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าถ้าโตขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีการลอกเป็นมุกทองบ้างหรือเปล่านะครับ เพื่อนฝากติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอในถัดๆไปของช่อง Aurora Betta นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและก็เป็นกำลังใจนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาเร็วกว่าม้า เพราะว่าลาไปก่อนนะครับ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ